สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้นกเอาซิ่นสวยๆ เนื้อนุ่มๆ ใส่สบายๆ มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็สีอันนี้สามารถไป ไปงานมงคลได้ สีออกอ่าสีชมพู สีน้ำตาลนี่ค่ะ สีเหลืองชุดนี้นะคะ อันนี้ก็ยกดอกชมพู ยกดอกเหลือง ชุดนี้จะเน้นไปงานมงคลนะคะ จะแบบสีหวานๆ แล้วก็สีสดใสแล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดทีละผืนเลยค่ะ อ่ะผืนแรกนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มอยู่แล้ว ใส่สบาย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ อันนี้เป็นงานทอมือสีไม่ตกผ้าไม่หดเห็นไหมคะ อันนี้นก ให้ดูว่าเนื้อผ้าเขานุ่มขนาดไหนนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นโทนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ยกดอกสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ก็บอกว่าใส่แล้วก็สามารถไปงานมงคลงานแต่งได้นะคะอันนี้นี่เลยค่ะ ใส่กับเสื้อสีชมพูชมพูได้เลยค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีน้องจะอ่อนละมุนค่ะ นกให้ดูใกล้ๆค่ะ และทั้งผืนก็จะเป็นทั้งตัวซิ่นแล้วก็ เชิงซิ่นนะคะ ฝ้ายที่ใช้ในการทอ ดอกทอลายก็จะเป็นสีเดียวกันเห็นไหมคะ ส่วนเชิงก็จะเป็นสไลด์สามเฉดสีสไตล์หมักโคลนค่ะ สีจะเบาๆเบาตาดูมีความสุขนะคะผืนนี้อ่าต่อไปผืนที่สองค่ะที่น้องไม้ชมนะคะ ผืนนี้จะเป็นอ่ายก ดอกด้วยสีน้ำตาลนะคะ บนพื้นสีครีมค่ะ ลายน้องก็จะโดดเด่นแบบนี้ค่ะ เป็นลายดอกบัวนะคะนี้อย่างที่นกบอกเห็นไหมคะว่าตัวซิ่นเชิงซิ่น ยกดอกด้วยสีเดียวกันค่ะ เวลาใส่แล้วน้องก็จะ เนี่ยค่ะ จะสวยโดดเด่น เห็นไหมคะว่า ดอกชัดเจนมากเห็นไหม แล้วก็หัวก็จะเป็นสีครีมค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สามารถออกงานได้นกบอกแล้วค่ะ ชุดนี้สวยงาม อ่ะอันนี้ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สามค่ะ ยกดอกสีเหลือง
ฉันกระโดดระวังรถ
ผืนนี้ยกดอกสีเหลืองดอกบวบนะคะ บนพื้นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลายดอกเล็กๆๆๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงโทนสีเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เชิงก็จะเป็นโทนสไลด์เฉดสีนะคะ โทนน้ำตาลแดงออกมาแล้วก็เป็นสีเหลืองอันนี้ก็ หัว นกบอกแล้วผืนนี้ก็ยังคงความนุ่มพริ้วเห็นไหมคะ ของลักษณะของซิ่นหมักโคลนนะคะ ใส่สบายค่ะ ชุดนี้สามารถใส่ไปงานแต่งได้โทนสีเหลืองทอง เราสามารถหยิบอันนี้ได้ อันนี้ยกดอกด้วยดอกด้วยสีเหลืองดอกบวบนะคะ ที่นกว่าก็จะเป็นสีเหลืองที่แบบอ่าสว่างนิดนึงค่ะ ชุดนี้ในราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ เมื่อปูกาวแล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็จะยกดอกสีชมพูอ่อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็บนพื้นสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นดอกเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะเห็นไหม ชมพูอ่อนๆค่ะ งานไกลๆจะเป็นแบบนี้สีแบบนี้นะคะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นสีชมพูอ่อนเหมือนกัน สไลด์เฉดสีนกให้ดูดอกใกล้ๆค่ะ ชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็หัวก็จะออกโทนชมพูชมพู เพื่อให้รับกับ ตัวซิ่นนะคะ งานบ้านเราเป็นงานทอมือนะคะ สีจะไม่ตกผ้าจะไม่หดค่ะ ใส่แล้วถ้าใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ น้องจะมีความสวยใส่สบายค่ะนกบอกเลยค่ะ อันนี้สี่ผืนแล้วต่อไปผืนที่ห้า ผืนนี้ ยกดอกสีเหลือง เหลืองเขียวนะคะอันนี้จะออกอมเขียวพื้น พื้นจะเป็นแดงเขียวค่ะ คือยืนด้วยสี แดงพุ่งด้วยสีเขียวแล้วดอกก็จะเป็นสีสีเหลืองแบบนี้นะคะ แต่เวลาดูไกลๆน้องจะออกเป็นเขียวๆนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะนกบอกว่าชุดนี้สามารถใส่ไปงานแต่งได้งานมงคลขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรได้เลยค่ะนี่นะคะ สวยๆ ผืนนี้สีชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีไม่เยอะแต่สวยค่ะ และเป็นงานทอมือนะคะ งานหมักโคนนกปูผ้ากาวให้แล้ว ผ้ากาวก็จะใส่สีที่นี่ค่ะ ข้างนอกออกโทนเหลืองข้างในก็จะใส่แบบโทนสีเหลืองให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ในราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ เซตนี้ อ่ะส่วนอีกสองผืนที่นกไม้ชมอันนี้จะ อ่าดูเรียบหรูมีสไตล์ค่ะ เรียบเรียบดูดีค่ะผืนนี้ อันนี้จะเป็นแบบหมักโคน เชิงหมักโคนสามจกต่อกันเป็นผืนนะคะ อันนี้ก็ปูผ้ากาวแล้วเห็นไหมคะ อันนี้จะยกดอกด้วยสีโทนโอรสนะคะ บนพื้นสีครีมค่ะ โอรสครีมนะคะ นี่ค่ะ ดอก ส้มโอรสค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เรียบเรียบดูแพงค่ะผืนนี้ค่ะแล้วสีนี้ก็จะหายากไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ พื้นครีมแล้วดอกยกดอกด้วยสีโอรสแบบนี้นะคะ สีน้องจะละมุนมากค่ะแล้วเขาก็จะมีความเงาเงาของฝ้ายนะคะเพราะว่าเป็นฝ้ายหมักโคลน เนื้อดีค่ะนะคะ อันนี้ชุดนี้ผืนนี้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะแบบนี้แล้วนกมีมาให้ผืนหนึ่งสำหรับคนที่ชอบแบบสีสดใสนะคะนี่ค่ะนุ่งหน้านางได้เก๋ๆนะคะเอาไปตัดสำเร็จได้ค่ะเป็นแบบซิ่นหรือกระโปรงผ่าหลังก็ได้นะคะอันนี้ในอ่าผืนนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะคะนี่ค่ะเป็นแบบสามเชิงต่อกันเป็นผืนค่ะอันนี้ก็จะโทนเฉดสีแดงนะคะแล้วก็ยกดอกด้วยสีครีมค่ะเห็นไหมคะ น้องก็จะมีความโดดเด่นของสีแดงแล้วก็ดอกสีอ่อนๆซอฟต์ๆใส่แล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นริ้วๆนะคะ สามารถไปตัดเป็นซิ่นหน้านางได้นะคะเพราะว่าเคยมีลูกค้าแบบสั่งตัดหน้านางเพื่อเอาไปใส่ค่ะ ผ้ามีขนาดประมาณ อรอบวงนะคะรอบวงนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบความสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะคะ ใครชอบผืนไหนทักนกได้หรือว่าสามารถ ไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้นะคะหรือว่า กดลิงก์ add ไลน์ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยได้ค่ะ แล้วก็ฝากกดถูกใจ YouTube เป็นกำลังใจให้นกหาซิ่นสวยๆมาให้ชมกันได้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ